พี่เป็นคนรวย น้องคนจน และสำคัญ วรรณะเราต่างชั้น พ่อแม่หันคือไม่ชอบหน้า น้องรู้ตัวดี หากว่าต้องเป็นคนกล้า แต่จิตใจแก้วตา ยังรักยาไม่มีวันลืม วันเดือนปีถึงมันจะผ่าน แต่ใจนงคาน ยังรักภักดีเสมอ สายอื่นเมืองแสน มาจีบไม่เคยโอ้เอ่ย รักกันเสมอ แม้ท้อเฮอกีดกัน อ้อมเด้อคนเด้อ ขอให้หวนคืนมา สาวเมืองสิงห์คอยหา ต่อไปบ่ได้ เบิดแล้ว เรื่องของเฮาสองคน ก็จบตั้งโดนแล้วเด้น้อน้อง แต่เป็นหยังสมอง อ้ายบ่ลืมจักที เจ้าเห็นอ้ายไปหาผู้ใหม่ ย้อนว่าเจ้าว่าอ้ายบ่ดี ต้องใช้เวลากี่ปี จั่งสิลืมได้ เป็นผู้บ่าวเก่าเลยบ่ได้ตั้งใจ เจ้ามีผู้บ่าวใหม่ อ้ายก็ฮู้ดี เลิกกันมาสิเกือบปี ลืมบ่ได้ จากใจผู้บ่าวเก่า ว่าอ้ายลืมเจ้าบ่ได้ดอกเด้อ บางวันยังเพ้อ อยากกดเบอร์สิโทรหาเจ้า ตั้งส่องเฟซ ก็เฮ็ดให้อ้ายต้องเหงา เห็นรูปเขาคู่ กับเจ้า แต่อ้ายได้แต่เศร้า ผู้บ่าวเก่าเว้าหยังบ่ได้ ผู้บ่าวเก่าเลยบ่ได้ตั้งใจ เจ้ามีผู้บ่าวใหม่ อ้ายก็ฮู้ดี เลิกกันมาเกือบปี ก็ลืมบ่ได้ บุญบ่สมน้อง คิดไปปวดดวงแด พ่อฮักแท้ แต่ว่าน้องบ่โส โอ้ สวรรค์ให้รางวัลหรือทำโทษ จึงได้กำหนดให้มาฮักแต่แฟนเพิ่น